ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไหมใหม่ใหม่ รายการที่จะชวนคุณไปค้นหามุมมองใหม่ๆของไหมไทย ผ่านสายตาคนรุ่นใหม่แบบไม่จำเจ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสัญลักษณ์เล็กๆ บนผืนผ้าไหม ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่รู้ไหมว่าสัญลักษณ์นั้นซ่อนความลับของคุณภาพผ้าไหมไทยไว้ นั่นก็คือตรานกยูง ตรานกยูงพระราชทาน คือสัญลักษณ์ที่สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงเล็งเห็นว่าผ้าไหมไทยต้องมีมาตรฐาน จึงได้พระราชทานสัญลักษณ์นี้เพื่อความคุ้มครองผู้บริโภคและช่างทอผ้า ให้เป็นเครื่องหมายการันตีว่านี่แหละผ้าไหมไทยแท้ ตรานกยูงมีสี่สีสี่ระดับ หนึ่ง นกยูงสีทอง สัญลักษณ์ของผ้าไหมไทยคุณภาพยอดเยี่ยม ใช้เส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้าน เป็นทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน เส้นไหมต้องสาวด้วยมือผ่านพวงสาวลงภาชนะ และทอด้วยกี่ทอมือแบบพื้นบ้านชนิดพุ่งกระสวยด้วยมือ เหมาะกับงานพิธี งานราชการ หรือใครที่อยากสะสมผ้าไหมหรูระดับพรีเมียม คำเตือนใครได้สัมผัสผ้าระดับนี้ระวังจะหลงรักจนหยุดซื้อไม่ได้ สอง นกยูงสีเงิน ผ้าไหมไทยมาตรฐาน เน้นคุณภาพ แต่เปิดทางให้ดีไซน์ร่วมสมัย ใช้เส้นไหมไทยพื้นบ้านหรือพันธุ์ไทยปรับปรุง เป็นเส้นพุ่งหรือเส้นยืน เส้นไหมต้องสาวด้วยมือหรือสาวด้วยอุปกรณ์ที่ใช้มอเตอร์ไม่เกิน ห้า แรงม้า ทอด้วยกี่มือหรือกี่กระตุกก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ผ้าไหมดีๆ ใส่ไปทำงาน หรือใส่ออกงานที่ยังเก๋แต่ไม่เป็นทางการเกินไป สาม นกยูงสีน้ำเงิน ผ้าไหมไทยประยุกต์ตัวแม่สายแฟชั่น ใช้เส้นไหมแท้ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ไม่กำหนดวิธีการสาวและวิธีการทอ เหมาะกับสายออกแบบ เสื้อผ้าลำลอง หรือชุดยูนิฟอร์มเก๋ๆ และคนรุ่นใหม่ที่ชอบผ้าไหมแต่ต้องการความหลากหลาย สี่ นกยูงสีเขียว ผ้าไหมไทยทั่วไป ใครเพิ่งเริ่มรู้จักผ้าไหมต้องเริ่มที่น้องเขียวคนนี้เป็นผ้าไหมที่ผลิตด้วยไหมแท้ หรือผสมเส้นใยอื่นๆได้ ทอด้วยมือหรือเครื่องก็ไม่ว่า ลายอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้ ชิลๆแบบใส่จริงใช้ได้ทุกวัน ราคาเบาสบายแต่ยังมีคุณค่า เพราะผ่านการรับรองจากกรมหม่อนไหมเช่นกัน เหมาะกับการใช้ทำสินค้าแฮนด์เมดของที่ระลึก หรือใช้ในชีวิตประจำวัน แม้ไม่เป๊ะระดับพรีเมียม แต่ก็ยังคงคุณค่าความเป็นไหมไทย แล้วถ้าไม่มีตานกยูงล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเท่ากับปลอมนะ แต่ถ้ามีเท่ากับมั่นใจได้ ว่าผ้าผืนนี้ผ่านการรับรองแล้ว เหมือนซื้อของแบรนด์ที่ผ่าน คิว เอ โดยกรมหม่อนไหม เป็นผู้ควบคุมมาตรฐานนี้ทั้งหมด นี่คือระบบตรวจสอบคุณภาพผ้าไหมของประเทศไทย ที่ไม่ต้องใช้แอป ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code แค่สังเกตที่ชายผ้าก็การันตีแล้วว่าได้ไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ามองแค่ความสวยของผ้า จงมองที่คุณค่าที่ซ่อนอยู่ในเส้นไหม และครั้งต่อไปที่คุณเลือกซื้อผ้าไหมไทย อย่าลืมดูที่ปลายผืนผ้าว่ามีนกยูงสีไหนซ่อนอยู่ แล้วคุณจะเลือกได้อย่างรู้จริงและภูมิใจอย่างแท้จริง ฝากติดตามรายการไหมใหม่ๆ รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้กับไหมไทย มุมมองใหม่ ๆ ของไหมไทย ไหมใหม่ๆ